สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์กบน้อยครับวันนี้ ก็ผมก็เป็นคนกะเหรี่ยงเหมือนกันนะมิสเตอร์กบน้อยก็ดูหน้าตาก็รู้ครับ พม่าก็ไม่ใช่ ออสเตรเลียก็ไม่ใช่เกาหลีก็ไม่ใช่ กะเหรี่ยงนะครับนี่คือก็กะเหรี่ยงเหมือนกันนะไม่ใช่พม่าเพื่อนๆดูดีๆพม่าที่ไหน ใครว่าเป็นคนพม่าไม่ใช่พม่า <laughs> โอเคเพื่อนๆตอนนี้แค่กันหน้าเราท่านเนาะก็ขออภัยคนที่ฟังภาษากะเหรี่ยงไม่รู้เรื่องนะ เราพูดภาษาไทยกันเถอะตอนนี้ไงเฮ้ยไม่ใช่ภาษากะเหรี่ยง โอเค จอพาโดซอพาโดไม่อยากจะเล่นมีแล้วดิ
สวัสดี
ซอพาโดก่อนเอาเว้ยเนี่ยวิโกรแฮเลอร์ sawplawa เหรอเนาะตอนนี้ตัว sawplawa ไม่เจอนักร้องกะเหรี่ยงชื่อดัง sawplawa นะเพื่อนๆซ่องคาเรน เอส sawplawa คาเรนนี่แหละโอเคแล้วก็ผมจะให้ร้องเพลงเพลงหนึ่งนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังกันว่าพร้อมไหม คนที่เป็นกะเหรี่ยงก็ลองฟังดูนะว่าพร้อมไหม ถ้าพร้อมก็รับชมกันเลย ยาวกันเดี๋ยวที่
ที่พปกโลเฮยวาลอยวดริกีกโลกิสนิมอ เลตาลูโคโคโคเซโล สคาวิโมติโรโซโล ลุกสันโด ตาพาพอ ติทอนเดโค สุโลนิเวโล เลมือเน เลกันดู โล อตกานุพู วาปวาโก บสทดาลุตเมญาโค โอเวนดาพิดวดอ เดพนลีมาเวกอโล အခမ်းပါလူမူလောရဲ့ဘောဝီထန်ဒဦးတော်ထောန်ဒီမဲဦးမမှုခွာကိုကန်တဲ့တံပွေသာတပါလူတာပွေသာပါဝဲလာတမှုကိုကတနိစွန်ဒိုဘလညာမောဘာဖီဖူလပလညာကိစောဝလူပကောဝေနာတူခိုင်ဘလောမာသောခဝေမိုတီထောပြနိဘွာတူခိုင်ဘလောမာသောခဝေမိုတီထောပြနိဘွာ
โอเคเพื่อนๆจบแล้วเพลงนี้ก็ตอนนี้มีอะไรอับทารามีได้ยังไง
ทะเลเนี่ยอวดาคู่ผู้เสล
โคโพเซลอเลจอเนี่ย JD 200,000ตะวันครับเพื่อนๆโอ้โหผมเปลี่ยนได้โอ้โหเพื่อนๆเก่งไหมแล้ว อาจารย์มาครับเสียดีเพราะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ sawplawa อะไรก็มิสเตอร์กบน้อยเนี่ยเพื่อนๆโอเค